สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมน้าพงษ์เรือโฟมเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยมีเรือมานำเสนออีกแล้วครับ รุ่นหนึ่งครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ สิบห้า แล้วนะฮะ ที่เราได้ทำกันขึ้นมานะครับ รุ่นนี้บอกไว้ก่อนเลยว่า จะมีรูปทรงที่ไม่เหมือนใครนะฮะ เป็นรูปทรงที่ค่อนข้างแปลกนะครับ แต่ว่า จะให้การพายที่ smooth และไหลลื่นนะครับ ไม่ต้านน้ำนะครับ ส่วนนี้นะฮะมาดูกันเลยนะฮะมาดูรูปทรงใต้ท้องกันก่อนเลยนะครับ ตรงนี้เป็นจุดไคลแม็กซ์เลยนะฮะที่ผมอยากจะนำเสนอมากนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะ เป็นทุ่นนะครับสองข้างนะครับ เป็นสองสันนะครับสองสันซ้ายขวาตรงนี้นะครับ เข้าไปดูใกล้ๆเลยครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นลักษณะเป็นสามเหลี่ยมนะครับ ดูด้านท้ายด้วยนะ ด้านท้ายก็จะเฉือนท้ายให้นะครับลดการต้านน้ำนะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ เวลาน้ำเวลาน้ำมันวนมาเนี่ยนะฮะมันจะไม่ดูดท้ายเรือนะครับ เราจะเฉือนให้นะฮะลดอาการที่ว่าน้ำดูดท้ายเรือตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะให้ความ smooth อย่างที่ผมบอกนะครับ นี่ครับเป็นรูปทรงเลยนะฮะสวยงามมากนะครับ ด้านหน้าก็เป็นหัวเหลี่ยมนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ก็เสริมความสูงให้ด้วยนะครับ นี่หงายท้องให้ดูนะ ใต้ท้องชัดๆเลยครับ นี่เลย นี่ครับให้ดูความสูงนะฮะถ้าเทียบกับมือผมนะ ก็ถือว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่สวยงามนะครับ อีกอย่างหนึ่งจุดเด่นมันก็ตรงที่ว่ามันไม่ต้านน้ำนะครับ พายแล้วจะเบาแรงครับมันจะ smooth นะครับ